Hi student grade four welcome to learn science with teacher อ๋อนะคะ I teach กลุ่มสิ่งมีชีวิตหรือ organism นะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับกลุ่มสิ่งมีชีวิตหรือ organism นั่นเองนะคะ เรามาดูการจัดกลุ่มของสิ่งมีชีวิตกันนะคะ การจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตนักวิทยาศาสตร์ได้สำรวจและรวบรวมข้อมูลต่างๆ เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิต เพื่อนำมาศึกษาและจำแนกประเภท โดยใช้ความเหมือนและแตกต่าง เช่น ลักษณะภายนอก การเคลื่อนที่ หรือการกินอาหารเป็นเกณฑ์ ในการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตได้แก่ กลุ่มพืช กลุ่มสัตว์ และกลุ่มไม่ใช่พืชไม่ใช่สัตว์นะคะ เรามาดูกลุ่มแรกกันเลยนะคะ กลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มพืช plant เป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้เอง สามารถเคลื่อนไหวได้ แต่เคลื่อนที่ด้วยตนเองไม่ได้นะคะ มีกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ หรือการสร้างอาหารนั่นเอง โดยใช้รงควัตถุสีเขียวของพืช สร้างขึ้นเราเรียกว่าคลอโรฟิลล์ คลอโรฟิลล์เนี่ยมันจะอยู่บริเวณใบพืชที่เป็นเม็ดสีเขียวๆนะคะ โดยพืชที่เป็นมีลักษณะสร้างอาหารเองได้นะคะ ก็จะเป็นพริก ดาวเรือง มะนาว มอส ผักแว่น เป็นต้นนะคะ ตามภาพนี้จะเป็นพืชดอกชนิดต่างๆนะคะ ที่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ แล้วก็ตระกูลมอสต่างๆนะคะ จะมีใบสีเขียวนะคะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะนักเรียน ต่อไปมาดูกลุ่มที่สองนะคะ กลุ่มสัตว์หรือ animal นะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ จึงต้องกินสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นเป็นอาหารนะคะ เพื่อให้ได้พลังงานในการดำรงชีวิตนั่นเองนะคะ สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้นะคะ และเคลื่อนที่ได้ เช่นแมว สุนัข งู ปลา กบ ไฮด้า ดาวทะเล กิ้งกือ แมลงต่างๆนะคะ แล้วมาดูซิว่าสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำเค็มนั้นมีอะไรบ้างนะคะ คือเช่นดอกไม้ทะเลนะคะ แมงกะพรุนนะคะ ปะการังนะคะ แล้วก็สัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำจืดก็เช่นไฮด้า ไฮด้านี้นักเรียนรู้จักไหมว่าลักษณะเป็นยังไงนะคะ ไฮด้าคือนี่ค่ะตามภาพลักษณะจะเป็นสีขาวนะคะ ขุ่นไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าได้ จะอยู่บริเวณที่น้ำใสนะคะ ลำธารนะคะ น้ำฝนนะคะ ลักษณะการขยายพันธุ์นะคะ จะงอกข้างลำตัว แล้วก็หลุดเป็นตัวใหม่นะคะ แตกข้างลำตัวนะคะ แล้วก็หลุดเป็นตัวใหม่ได้นะคะ ต่อไปเราไปดูกลุ่มที่สามกันนะคะ กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์หรือฟังกัสนั่นเองนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เองนะคะ สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ เคลื่อนที่ได้ แต่บางชนิดไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ นอกจากนี้สิ่งมีชีวิตบางชนิดในกลุ่มนี้อาจก่อให้เกิดโรคกับคน สัตว์ หรือพืชได้นะคะ สิ่งมีชีวิตที่จัดอยู่ในกลุ่มนี้มีด้วยกันอยู่สี่อย่างนะคะ ก็คือเห็ดลานะคะ จะเห็ดลานะคะ จุลินทรีย์ ลาขนมปัง แล้วก็แบคทีเรีย เรามาดูภาพเต็มๆกันเลยนะคะ นักเรียน อ่ะ อันนี้คือเห็ดนะคะ เห็ดจะมีหลายอย่างด้วยกันนะคะ มีทั้งเห็ดกินได้แล้วก็เห็ดกินไม่ได้นะคะ นักเรียน อ่ะ เรามาดูลาขนมปัง นักเรียนเคยเห็นไหมคะ อันนี้กินได้ไหมคะนักเรียนนะคะ กินไม่ได้นะคะ เห็ดราตัวนี้นะคะ ถ้านักเรียนทานเข้าไปแล้วนะคะ จะเกิดท้องเสียนะคะ อันนี้ก็คือแบคทีเรียนะคะ แบคทีเรียนี้ไม่สามารถมองด้วยตาเปล่าได้ อันนี้เขาย้อมสีนะคะ ลักษณะจุลินทรีย์นะคะ จุลินทรีย์เนี่ยจะมีทั้งประโยชน์แล้วก็โทษนะคะ จุลินทรีย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีขนาดเล็กนะคะ มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ต้องใช้กล้องจุลทรรศน์เหมือนกันนะคะ และบางชนิดมีประโยชน์นักเรียนสามารถนำไปใช้ผลิตยารักษาโรคนะคะ หรือใช้หมักอาหารต่างๆได้ และจุลินทรีย์บางชนิดนะคะทำให้เกิดโรคในคนสัตว์และก็พืชได้นะคะอ่านะคะ จากการเรียนนะคะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตหรือ organism นี้นะคะทำให้เราสามารถแบ่งกลุ่มสิ่งมีชีวิตได้ทั้งหมดกี่กลุ่มคะนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราไปตอบคำถามท้ายบทกันนะคะ หรือท้ายคลิปนั่นเอง เจอกัน next คลิปนะคะ Thank you for enjoy ค่ะ Goodbye student.